สวัสดีครับผมนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมวินซี่นะครับกับการรีวิวอวตารใหม่นะครับ นี่เป็นเซตที่เรียกว่ามาจากเมืองจีน เป็นตัวของ Artillery ฮะ ซึ่งมาในร่างของนักธนู Artillery นะครับ ส่วนชื่อภาษาจีนเนี่ยก็ ไปดูตามประวัติศาสตร์เอาเองนะครับผม ซึ่งผมอาจจะอ่านไม่ค่อยถูกนะ แต่ว่าผมเน้นการรีวิว skill เป็นหลักแล้วกันนะครับ <laughs> อ่ะมาดูนะครับ นี่คือหน้าตานะฮะ และไอ้หิ่งห้อยหรือว่าวิญญาณมังกรที่วนอยู่รอบๆตัวของอวตารตัวนี้เนี่ย ต้องเก็บให้ครบทั้ง 6 ตัวครบเซตมันก่อนเนี่ยถึงจะมีเอฟเฟกต์นี้ออกมานะครับผม เพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มดู skill กันเลยครับ นี่ฮะ skill แรกครับ ปัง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 ยิงเร็วมากยิงเร็วมาก
This way.
นี่จะ ไปละลานเขาด้วยนี่ skill 2ครับ ปังแ
I shall take this.
ต่ผมชอบ skill 2มากมันดูรุนแรง
That ability is not ready.
มากเลยนะฮะ นี่ฮะ skill 2
My time is now.
ปึ๊บ อ้าวทำไมไม่ refresh ให้ล่ะ อ๋อ นี่
Right place.
ดูรุนแรงมาก ดู
That ability is not
skill 3ก็ติดตัวนะครับ ไม่มีอะไรเนี่ย ส่วนตัวนี้
This way.
เราเอามาแอบไว้นะครับเพื่อจะใช้ skill ultimate ให้ดูนะฮะ
皆之以和，秉之以公。
I am blessed by the gods.
ซึ่ง ultimate หลาย คนคงเห็นแล้วแหละ นะครับ ว่า
This way.
มัน เป็นยังไง
I am blessed by the gods.
ปึ้ง นี่ครับก็จะหมุนปุ๊บปึ้ง
阁下有何指教？
นี่ยิงมายิงกลับไม่โกง
大胆
ก็จะประมาณนี้นะครับ
某这把弓可不长。
สำหรับอวตารตัวนี้ นะฮะ
Don't worry. Just go ahead.
ก็มาดูตอนใต้ นะครับ ตัวนี้เนี่ย
皇中在此，
มี2 เสียงนะครับ เสียงภาษาอังกฤษกับเสียงภาษาจีน
这里有某拿下，
อันนี้ภาษาจีน
皆之以和，秉之以公。
นะครับ
Take it with harmony.
ส่วนนี้ภาษาอังกฤษนะ ฮะ
Enforce it with justice.
阁下有何指教？
ไปเรียกกันได้นะครับ
天时地利，
ว่าจะเอาเสียงอะไร
蜀汉之军居上风。
ส่วนนี้ตอนใต้ อุ้ย
My time is now.
นะครับ ก็จบการรีวิวตัวนี้แต่เพียงเท่านี้ฮะ